หนูเห็นนะ
เห็นอะไร
เห็นแล้วว่าทำอะไร
ลองกินซิเอารสชาติมันเป็นไง อร่อยไหมลูก
หวาน
หวาน
เห็นแต่มือก็รู้ว่าอ้วนแล้ว
คือว่าจั่งซั้น
ตรงนี้ ป๊าป๊าไว้ตรงนู้นบ้าง